สวัสดีครับ ผมไอทออโต้นะครับ วันนี้ผมมีรถนะฮะ Luxury Car นะครับ แบรนด์ Honda มานำเสนอคุณลูกค้าหนึ่งคันนะครับ ใครที่กำลังตามหารุ่นนี้อยู่นะฮะ ราคา drop ลงจากป้ายแรงเนี่ยถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะฮะก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ผมไอทออโต้ยินดีให้บริการนะครับสำหรับคันนี้เลยนะครับ Honda Accord นะครับรุ่น หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo ตัวท็อปนะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะฮะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า Turbo นะฮะ รถปี สองพันสิบเก้า นะฮะ จด ยี่สิบ นะ คันนี้นะครับ ผลิตปลายปี สองพันสิบเก้า จด ยี่สิบ รถมือเดียวจากป้ายแดงไมล์หลักหมื่นโลเท่านั้นนะครับ มาพร้อมกับราคาเพียง เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ รถสภาพเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะครับ รับประกันไม่เคยชนหนัก พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับ วารันตีจากทางบริษัทธออโต้นะครับ ให้อีก หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ประกันเครื่องเกียร์นะฮะ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการนะครับสำหรับคันนี้เลยอยากเข้ามาดูรถตัวจริง มาทดลองขับกันได้นะครับ บริษัททออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพนะฮะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซีสาขาสุวินทวงศ์เลย ร้านเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับสำหรับรายละเอียดตัวรถคันนี้นะครับโฉมหน้า Minor Change นะครับโฉมปัจจุบันเลยนะครับรถสวยสภาพเดิมเหลี่ยมสันตัวรถคมชัด โครงสร้างเดิมรับประกันไม่เคยมีประวัติของการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำไมล์เดิมไมล์แท้นะครับเลขทะเบียน เก้ากไก่มมห้าหกสามสอง กรุงเทพมหานครนะครับกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมเส้นใหญ่หนึ่งเส้นนะฮะ คาดตั้งแต่ชุดโคมไฟเลยนะครับด้านซ้ายไปถึงด้านขวาและมีโลโก้อยู่ตรงกลางนะครับและก็ในส่วนของกันชนด้านล่างเนี่ยจะเป็นแบบสีดำเงาเมทัลลิกนะครับดีไซน์สวยงามรถสวยมากนะครับสีเดิมเลยนะฮะเหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆคมชัดแบบนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยกระจกเดิมแท้ศูนย์รอบตัวรถนะส่วนชุดโคมไฟหน้านะครับจะเป็นแบบอ่า แอล อี ดี นะฮะแบบ full เลยนะครับ full แอล อี ดี เลยนะครับเป็นไฟหน้าเดิมแท้ศูนย์นะไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้านะครับไฟสูงไฟเลี้ยวนะครับหรือว่าตัวไฟ Daytime Running Light เนี่ยเป็น แอล อี ดี ทั้งระบบเลยนะสำหรับคู่หน้าตัวนี้นะครับ รถสวยๆเดิมๆนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรถเก๋งไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับของแบรนด์ Honda นะครับรถสวยรถดีนะครับโครงสร้างเดิมนะครับคันนี้รับประกันนะครับก็ตัวนี้เนี่ยทำดีไซน์ออกมาจะเป็นทรงสปอร์ตเล็กน้อยนะครับเป็นอ่าคอนเซปต์ของทางอ่า Honda เขานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวล้อนะฮะและก็ยางคันนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กปัดเงานะฮะ two-tone ขอบ สิบเจ็ด แม็กเดิมโรงงานนะครับดิสเบรกสี่ล้อระบบเบรก เอ บี เอส ล้อแม็กห้ารูนะส่วนยางเนี่ยได้เป็นยางอย่างดีเลยนะครับยางโยโกฮาม่านะครับปี สองพัน ที่ ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ สี่สิบสี่ นะครับ เป็นยางปลายปี รหัสยาง สอง สอง ห้า ทับ ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ดอกยางร่องลึกๆแบบนี้เลย ยางโยโกฮาม่าเนี่ยก็ขึ้นชื่ออ่าขึ้นชื่อในเรื่องของการเกาะติดถนนนะฮะ แล้วก็การเก็บเสียงนะครับของตัวยางนะครับ โครงสร้างซุ้มล้อเดิมๆนะครับ เบ้าโช้คเดิม รอยแต้มสีโรงงานชัดเจนนะครับ รอยซีล รอยเชื่อมนะครับ หัวน็อตเดิม โครงสร้างเดิม กระจกทุกบานมีโลโก้ Honda นะครับ กระจกเดิมแท้ศูนย์ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนนะฮะ ภาษีต่อให้เรียบร้อยนะครับ หมดวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ รถสวยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างเนี่ย จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ปรับและพับไฟฟ้า มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ และก็มีในส่วนของกล้องเลนวอทนะครับ ด้านซ้ายมาให้เป็นที่เรียบร้อย มือเปิดโครเมียมนะครับ กุญแจ smart keyless นะครับ มือเปิดจะเป็นแบบตัว Smart Entry ภายในสี two-tone หรูหรานะฮะ และก็กว้างมากๆนะครับ โครงสร้างเสาประตูนะฮะ เสาบีเดิมนะครับ ไม่มีชน ไม่มีรอยบุบนะครับ หัวน็อตประตูไม่มีรอยแกะ หรือว่ารอยขันของหัวน็อตนะครับ แผ่นเพจเดิมแท้ศูนย์ นะฮะ ไม่มีร่องรอยชำรุดรอยแกะ ยังมีรอยแต้ม คิว ซี นะฮะ จากตัวโรงงานอยู่เลยนะครับ โครงสร้างนะฮะ เสา A ก็เช่นเดียวกันนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมหมด ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยชน รถเดิมสีเดิมทั้งคันนะครับ ใครที่สนใจคันนี้ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง สำหรับ Honda นะฮะ Accord หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo ตัวท็อปคันนี้นะฮะ รถสวยๆเดิมๆ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ รถมือเดียวจากป้ายแดงประวัติศูนย์ตรวจสอบได้นะครับสำหรับคันนี้นะฮะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ รถเดิมๆนะครับ ฝาท้ายเดิมแท้ศูนย์นะฮะ สามารถเปิดฝากระโปรงท้ายจากตัวรีโมทตัวรถได้เลย นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถสตาร์ทเครื่องนะครับ ก่อนขึ้นรถได้ด้วย คือสตาร์ทเครื่องผ่านจากตัวรีโมทได้ นะครับ ฝาท้ายเดิมไฟท้ายนะครับ อ่า ตัวไฟไฟหรี่นะครับ แล้วก็ไฟเบรกเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี นะฮะ แต่ว่าตัวไฟเลี้ยวกับไฟถอยจะเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับ ชุดโคมไฟท้ายเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยนะฮะ การแตกนะครับ หรือการเบียดนะครับ ด้านล่างตรงกันชนเนี่ยก็จะมีไฟทับทิมให้ทั้งสองฝั่งนะครับ แบบดีไซน์จะเป็นแบบคาดยาวเลย และตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะครับ กล้องถอยหลังนะฮะที่ติดมากับตัวรถมีให้พร้อมไฟเบรกดวงที่สามด้านหลังแบบ แอล อี ดี ไล่ฝ้านะครับ รถเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ฝาท้ายก็เปิดจากรีโมทได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหลังตัวรถกัน ห้องเก็บของกว้างอยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้และก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถพับได้นะครับพับได้เปิดได้นะครับเบาะพับจากตรงนี้นะดึงนะครับแล้วก็สามารถพับเบาะได้เลยนะครับส่วนโครงสร้างนะฮะดูเลยนะครับ รอยซีลนะครับรอยเชื่อมเดิมเม็ดอาร์ตคมสวยนะครับในส่วนของตัวรางน้ำไม่มีร่องรอยของการชำรุด นะครับฝาท้ายเดิมนะฮะเม็ดอาร์ตชัดเจนแบบนี้นะครับตัวปิดฝาท้ายกระโปรงยังมีรอยแต้มมาร์กจากคิวจากโรงงานอยู่นะครับตัวรอยซีลน่ะก็ตัวเล็บจิกเข้าปกติแบบนี้เลย นะครับนุ่มๆนิ่มๆแบบนี้เลยนะครับทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะฮะทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับมีถาดรองนะฮะกันรออ่ากัน กันกลิ่นกันรอยมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับถาดรองตัวนี้ นะครับด้านล่างนะฮะ เครื่องมือนะครับแม่แรงยางอะไหล่นะครับที่ติดมากับตัวรถมีให้ครบถ้วนนะครับถาดโฟมกันรอยมีให้ นะครับโครงสร้างด้านหลังเดิมๆเลยนะครับรอยซีลรอยเชื่อมเดิมๆแบบนี้เลย นะครับรับประกันนะครับรถไม่เคยชนหนักนะครับไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับรถสวยโครงสร้างเดิมมือเดียวป้ายแดงคันนี้นะครับประวัติศูนย์นะฮะสำหรับ Honda Accord หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับใครที่กำลังตามหารถรุ่นนี้อยู่ ห้ามพลาดเลยนะครับดิสเบรกสี่ล้อระบบเบรก เอ บี เอส นะครับสภาพล้อแม็ก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีรอยปีนฟุตบาทนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันต่อ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องเลยนะครับอันนี้เป็นตัวหน้าจอเรือนไมล์นะฮะ สวยมากนะครับแล้วก็เป็นแบบ หน้าจอแบบดิจิตอลนะครับแบบเต็มระบบนะฮะแบบเต็มระบบเลย นะฮะหน้าจอใหม่ๆดูทันสมัยนะครับดูเป็นสไตล์รถสปอร์ตนะครับเป็นรถเก๋งนะฮะไซส์ เอ็กซ์ แอล รถเก๋ง premium car ระดับผู้บริหารใช้งานนะฮะคันนี้รับรองว่าสวยตอบโจทย์นะครับเลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด โลนะฮะไมล์เดิมไมล์แท้นะครับผม สำหรับแผงประตูนะฮะจะได้เป็นสี two-tone ดำตัดกับสีเบจนะครับที่พักแขนเป็นหนังด้านข้างเป็นหนังทั้งหมดนะครับและก็ตกแต่งลายไม้นะครับกระจกปรับขึ้นลงออโต้ระบบ central lock นะครับกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะฮะ ส่วนเบาะคนขับเนี่ยมี memory นะฮะ seat นะฮะหรือว่าที่เก็บหน่วยความจำของตัวเบาะเนี่ยปรับได้เซตได้นะครับถึงสองหน่วยความจำนะฮะ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้านะเปิดจากด้านในนะครับระบบกันลื่นไถลปุ่ม Engine Start อยู่ด้านขวานะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะฮะเบาะหนังนะครับสีเบจเบาะเดิมโรงงานนะครับเบาะเดิมโรงงานเลยที่ติดมากับตัวรถสภาพสมบูรณ์แบบนี้นะครับไม่มีรอยยับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับทั้งตัวสองเบาะเลย นะฮะแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับส่วนพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยหนังนะฮะแบบสามก้านนะครับพวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน นะฮะมีระบบ cruise control นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับ มีในส่วนของระบบใส่เกียร์แบบ Paddle Shift หรือว่าที่เราเรียกกันว่าเกียร์มือนั่นเองนะครับ Airbag เจ็ดใบนะครับ กล้อง LaneWatch นะครับ มุมซ้ายมือนะครับ คอนโซลด้านหน้านะฮะจะได้เป็นโทนสีดำนะครับ ตัดกับสีเบจตกแต่งลายไม้สวยงามนะครับ หน้าจอตัวใหม่แล้วนะครับ เป็นตัว touch screen นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ เอ็ม พี สาม นะครับ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ปัดไวๆแบบนี้เลยนะฮะ สามารถเข้าแอปพลิเคชันนะครับ ตัวนี้ได้นะครับ เชื่อมต่ออตัวต่างๆได้นะครับ ปกติเลยนะครับ จะเป็นอ่านแบบแนวตั้งขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็เป็นตัวหน้าจอดีไซน์ตัวใหม่นะฮะ แล้วก็ Air Auto Dual Zone นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีในส่วนของ ช่องชาร์จไฟนะครับ power outlet ให้ หนึ่ง ช่อง ช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ช่องเก็บของเล็กน้อย เกียร์ออโต้ ถุงเกียร์สวยงาม หัวเกียร์เป็นหนังนะครับ เป็นเกียร์แบบแถวตรงเหมือนเดิม มี สอง โหมดนะฮะสำหรับคันนี้ Eco Mode และก็ Sport Mode นะครับ เบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮมีให้นะครับ ที่พักแขนนะครับ ข้างในเนี่ยก็จะมีช่องเสียบสาย ยู เอส บี เพิ่มให้อีก หนึ่ง ช่องนะ เก็บของชั้นบนชั้นล่างได้ ที่พักแขนเป็นหนังปรับได้นะครับ ที่วางแก้วมีให้เบาะหนังสีเบจ นะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ เบาะหนังแท้เดิมโรงงานนะฮะสภาพสวยๆสมบูรณ์นะครับ โครงสร้างประตูนะครับ ฝั่งคนขับ หัวรถไม่มีรอยแกะนะครับ ไม่มีรอยถอดนะฮะสติกเกอร์ต่างๆนะครับ ที่ติดมากับตัวรถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับครบถ้วน ส่วนด้านหลังกว้างๆนะครับ แบบนี้เลยนะฮะต้องบอกว่ากว้างมากๆนะ มีแอร์ตู้หลังให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะพับได้นะครับ อย่างที่ผมบอกเลยนะครับ เบาะพับได้เบาะหนังเดิมโรงงาน สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะฮะที่พักแขนมีให้ นะครับที่พักแขนมีให้ที่วางแก้วมีให้นะครับ ด้านหลังก็สามารถเปิดปิดเก็บได้นะครับ ตัวนี้ก็ รถเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับ โครงสร้างเดิมๆภายในสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะครับ หลังคาเดิมฝ้าเดิมนะครับ ไม่มีรอยเปื้อนเปื้อน ไม่มีรอยขีดเขียนรอยฉีกขาดนะครับ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างนะครับ ตัวเม็ดอาร์ตกระดูกงูนะครับ ดูได้เลยนะครับ เม็ดอาร์ตเดิมสีเดิมนะครับ เม็ดอาร์ตเดิมสีเดิมนะครับ อยู่ครบทุกเม็ดนะครับ เรา warranty ในเรื่องของโครงสร้างอยู่แล้วนะฮะในส่วนของตัวรถเนี่ยเราคัดมาให้เป็นพิเศษนะครับ รับประกันเลยไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ตัวรถเนี่ยสามารถตรวจสอบประวัติได้นะครับ ตัวรถสามารถตรวจสอบประวัติได้ครับคันนี้ก็รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์เก้าหมื่นห้าพันโลเท่านั้นนะครับสำหรับ Honda Accord นะฮะ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo รุ่นท็อป นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับ รถสวยๆ เดิมๆ จากโรงงานเบ้าโช้ค นะฮะเป็นแบบค้ำโช้คแล้วนะครับ เราไม่ต้องเนี่ยเอาตัวค้ำนะฮะมาเกี่ยวที่ฝากระโปรงนะครับ ตัวรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบค้ำโช้คให้แบบนี้เลย นะฮะสวยๆเลยนะครับ ห้องเครื่องเนียนกริบนะฮะ เครื่องยนต์ Earth Dream Technology วี เทค Turbo นะครับ หรือว่าที่เราเรียกกัน หนึ่งจุดห้า Turbo นั่นเอง นะครับ เครื่องยนต์เดิมโรงงานนะครับ สี่ สูบนะครับ นิ่งๆ แบบนี้เลย นี่ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ ห้องเครื่องสะอาดมากนะครับ หัวนงหัวน็อตนะฮะ รอยมาร์กรอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ โครงสร้างเครื่องเดิมๆแบบนี้เลย ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ โครงสร้างหลักเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมสีเดิมนะครับ ไฟหน้าเดิมแท้ศูนย์นะครับ รอยแต้ม รอย คิว ซี รอยมาร์กอยู่ครบถ้วน เบ้าโช้คเดิม นะฮะ หัวนงหัวน็อตสะอาดนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับ เบ้าโช้คสะอาด รอยมาร์ค คิว ซี เต็มเลย นะครับ โครงสร้างด้านในนะครับ รอยตรงรอยซีลนะครับ เดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิม น็อตเดิม ไม่มีรอยแกะนะ รอยซีลแก้มซ้ายขวานะครับ โครงสร้างเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะครับ มีช่องระบายอากาศให้เรียบร้อย นะฮะ ดูได้เลยนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่ารถสวยมากนะฮะ อยากเข้ามาดูรถตัวจริง มาทดลองขับกันได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ Honda Accord หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับ ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ โฉมหน้าใหม่หน้า Minor Change ณ ปัจจุบันนะครับ ราคาเปิดตัวป้ายแดงเนี่ยเกือบแตะ สอง ล้านนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะแต่ว่าทางบริษัททออโต้เราเปิดขายอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และได้สีหายาก สีเทาดำเมทัลลิกแบบนี้เลย นะครับ สียอดนิยมของคนไทยเลยนะครับ ดูแลรักษาง่ายทำความสะอาดง่าย นะฮะสวยดุนะครับ ต้องบอกว่าสวยดุและ Honda Accord เนี่ยก็จะเป็นรถสไตล์นะฮะที่ออกเป็นทรงสปอร์ตอยู่แล้วด้วยนะครับ และมีบอดี้ที่ใหญ่ช่วงล่างที่ดีเกาะถนนนะครับ นิ่มสบายนะฮะคันนี้รับรองว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่กำลังมองหานะครับรถเก๋งนะฮะสไตล์รถเก๋ง luxury car สี่ประตูนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่ารถสวยเดิมแท้โรงงานไมล์น้อยด้วยนะครับ สภาพเดิมๆมาพร้อมกับราคาเบาๆนะครับ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน สนใจทักเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ เบอร์โทรของผมสามารถแอดไลน์ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ